เอ๊ะใคร นกสินจัยโพสต์ถึงลูกหนี้พล แอม คอมเมนต์บอกหัวอกเดียวกันค่ะ จากกระแสคนในวงการบันเทิงพาเหรดลุกขึ้นมาทวงหนี้เพราะสุดทนกับลูกหนี้ที่ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย เรียกได้ว่าหลายๆ ครั้งต้องออกโรงถึงจะได้เงินคืน ไม่ว่าจะเป็นตั๊กมยุราที่ออกมาโพสต์ถึงลูกหนี้ก็ได้เงินคืนไปแล้ว หรือจะเป็นนักแสดงสาวหน่อยบุษกรที่ต้องลุกออกมาทวงออกสื่อกันบ้าง เรียกทวงนานเป็นปีกว่าจะได้คืนค่ะ ล่าสุดนกสินจัยนักแสดงรุ่นใหญ่คุณภาพคับแก้ว ได้ออกมาโพสต์ถึงลูกหนี้เช่นเดียวกัน ในได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ขณะที่จดคิวใหม่ของปีหน้า อีกมือก็ต้องส่งไลน์หาลูกหนี้ว่าจะหมดปีแล้วนะ ใช้หนี้สักทีเหอะ เดี๋ยวบาปติดตัวไปในปีหน้านะ จะบอกให้ ซึ่งหลังจากที่นกสินจัยโพสต์ไปนั้นก็ปรากฏว่ามีนักแสดงพ่วงตำแหน่งเชฟชื่อดัง พลตันทเสถียรได้เขียนคอมเมนต์ถึงลูกหนี้ของตนเองเช่นเดียวกัน เข้าใจเลยครับ พลทวงจนเลิกทวงแล้ว ไม่มีค่าเล่าเรียนลูกจะ10 ปีแล้วมั้ง ช่วยหลุดจากหนี้นอกระบบร้านกาแฟที่เคยดังซื้อรถปอร์เช่แต่เงินคืนไม่ได้ทุกวันนี้ทำใจแล้วครับ ทางด้านสาวแอมสาวรักษ์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นเดียวกันถึงลูกหนี้ เราแทบไม่เคยได้เงินคืนจากลูกหนี้เลย ขนาดจะทวงเจ้าหนี้ยังอายแทนไม่กล้าทวง เจอกันเราเป็นฝ่ายเดินหลบบ้าไหม หลายคนอ่านแล้วเอ๊ะทั้งหมดคือลูกหนี้คนเดียวกันไหมคะเนี่ย